พาเบิ่ง หมากม่วง คุณยายนาหุ่นอุ่นต้นเอ็นเตียน อันนี้เบิ่งภายในต้นนี่นี่ เห็นบ่ย่อยย่ำยางอยู่ บ่ต้องไปซอยยากเลยนี่ อุ่นต้นเอ็นเตียนนี่ ดกปีนี้ เวลาสิเอารถออกน่ะ ต้องถอย แต่ว่าสั่น ส้นตัด ผลไม้ คุณยายนา กินบ่หมดดอกปีนี้ สงสัยสิได้ แจกพี่น้องนั่นล่ะ คันพี่น้องมายามแต่ว่าบ่ได้เอาไปส่งดอก ทางนอกต่างหากเด้ เอาแค่นี้ก่อน